สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MimiwPK นะคะ กับเกม Ragnarok Classic นะคะ ก็คลิปนี้เดี๋ยวมิมิวจะมาเล่น Hunter สาย Trap นะคะ Hunter สาย Trap นั้นก็จะสามารถทำ damage ได้มหาศาลเลยนะคะ ก็ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดู status กับ skill ของสายนี้กันก่อนนะคะ status ของสายนี้นะคะ เราก็จะเน้นที่ Int กับ Dex นะคะ ก็คือ Int กับ Dex อัพให้เยอะๆเลยค่ะ ก็คือยิ่งได้เยอะก็ damage ของ Trap ก็จะแรงมากขึ้นนั่นเองนะคะ เพราะว่า damage ของ Trap Trap นั้นจะแรง หรือหรือไม่แรงนั้นขึ้นอยู่กับ Int กับ Dex นะคะ ก็สองค่านี้จะทำให้ Trap แรงขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็ ตอนนี้ไม่มีอัพ AGI มา ยี่สิบ นะคะ เพราะว่าตอนตอนเริ่มต้นเนาะเราก็ต้องมาเก็บเลเวลน้อง แล้วก็อยากก็เลยอัพไปสัก ยี่สิบ เพื่อที่จะหลบมอนนิดๆหน่อยๆอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็ต่อมาก็อัพ VIT ให้น้อง สิบ นะคะ เพื่อที่จะน้องจะได้มีการฟื้นฟู เอช พี นิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ เวลา น้องจะได้มีเลือดนิดหน่อยในการ ในการป้องกันตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ Int ก็จะอัพไปที่ ห้าสิบเจ็ด นะคะนะตอนนี้เพราะว่าน้อง เลเวล หกสิบสอง เองค่ะ เราสามารถที่จะอัพเพิ่มขึ้นได้ ถ้าน้อง level up นะคะ แล้วก็ตอนนี้ Dex ก็อยู่ที่ หกสิบสอง นะคะ ค่ะ แล้วก็ไม่ต้องไปสนใจเลยค่ะเอ่อ Luck ไม่ต้องไปอัพค่ะ เพราะว่าสายนี้ไม่ได้ใช้อยู่แล้วค่ะ เอ่อ ต่อมาเราจะมาดูที่ skill นะคะ skill skill เอ่อ class Archer นะคะ เราก็จะอัพ double double staff สิบ โอ ไอ สิบ แล้วก็ Virtual Eye สิบ นะคะ แล้วก็ Improve สิบ ค่ะ แล้วก็มาอัพ Arrow Shower หนึ่ง ก็ได้นะคะ เพราะว่าแต่ว่าเอ่อมิมิวเล่น เล่นเอ่อ job สี่สิบ นิดๆค่ะ ก็เลยอัพได้แค่นี้ค่ะ โอเคค่ะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะมา ดูที่ class Hunter กันนะคะ class Hunter ก็หลักๆเลยเราเราก็จะอัพ skill นี้นะคะ Blaze Mine ค่ะ Blaze Mine ก็ skill นี้ก็จะเป็น skill ธาตุลมนะคะ หรือว่า skill สายฟ้านั่นเองทำให้ทำ damage ต่อ ธาตุน้ำอย่างมหาศาลเลยค่ะ แล้วก็ skill ต่อมานะคะ ก็จะอัพอันนี้ค่ะ Claymore Trap นะคะ เป็น skill ธาตุไฟนะคะ ก็อันนี้เราก็จะทำ damage กับพวกผีดิบหรือว่าธาตุดินได้รุนแรงนะคะ ก็จะมี landmine ธาตุดินนะคะ ทำ damage ต่อ monster ประเภทธาตุลมนะ ธาตุลมได้รุนแรงนะคะ โอเคค่ะ ที่เหลือก็อัพ ตามตามใจชอบเลยค่ะ ก็ status ต่างๆ ที่หลักๆที่เราจะใช้ก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สาม skill นี้ค่ะ เป็น skill ที่ทำ damage นะคะ ก็ที่เหลือก็ อัพตามใจชอบเลยค่ะ ว่าจะเล่นสายผสมผสานก็ได้ หรือว่าจะจะเล่นแต่สาย trap อย่างเดียวก็ได้อย่างเงี้ยนะคะ ก็ลอง ลองลอง adapt ดู ลอง build ดูค่ะ โอเคค่ะ จบไปแล้วกับ status กับ skill นะคะ ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาดูของสวมใส่ของน้องนะคะ ของสวมใส่ของ Hunter สาย Trap เขาใส่อะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวจะมาดูส่วนหัวก่อนค่ะ ส่วนหัวก็เราก็จะมาใส่เอ่อ เอ่อของที่เพิ่มเพิ่ม dex กับเพิ่ม dex แล้วก็เพิ่ม int นะคะ ให้มากที่สุดค่ะ แล้วก็จะใส่หมวกราเมงนะคะ ราเมงก็จะเพิ่ม dex สี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูส่วนปากก็เหมือนเดิมค่ะ ปากปลาค่ะ มีโอกาส drop ปลาเมื่อสังหาร monster นะคะ แล้วก็มาดูที่ส่วนของอาวุธนะคะ อาวุธจะเป็นอะไรก็ได้ค่ะ อาวุธเอ่อจะเป็น จะเป็นมีดหรือว่าจะเป็นธนูก็ได้นะคะ แต่ว่าที่แน่ๆก็คือต้องมีแมงแดงค่ะ ก็คือการแมงแดง Hunter Fly นะคะ เวลาเราทำการโจมตี monster แล้ว เราเลือดเราก็จะเด้งตาม damage ที่เราทำนะคะ ก็หนึ่งใบก็มีโอกาส สามเปอร์เซ็นต์ สองใบก็มีโอกาส หกเปอร์เซ็นต์ ก็คงต้องลุ้นเอาเนาะ ถ้าจะให้ถ้าจะให้ดีก็ใส่สี่ สี่ใบไปเลยนะคะ จะทำให้โอกาสในการติดโอกาสในการดูดเลือด ดูด เอช เอช พี จาก monster มาเยอะ ยิ่งยิ่งการ์ดหลายใบก็จะโอกาสก็จะเพิ่มมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูชิ้นต่อไปนะคะ นั่นก็คือ muff นั่นเอง muff ก็เหมือนเดิมค่ะ ก็มิมิวก็ใส่ muff แกะ teleport นะคะ เพื่อที่จะวิ่งหามอนหรือว่าวิ่งหนีมอนเนาะ แล้วก็ใส่การ์ด relic ค่ะ ลดการโจมตีจากธาตุ normal หรือว่าการโจมตีปกตินะคะ แล้วก็ส่วนหน้านะคะก็จะใส่เอ่อ เอ่อ binocular ค่ะ อันนี้ก็คือจะเพิ่ม dex หนึ่งนะคะ นี่ก็สามารถที่จะทำ quest ไปทำ quest ได้ค่ะ ส่วนเสื้อนะคะ เสื้อมิมิวก็จะใส่เสื้อกบนะคะ กบเขียว เพราะว่า จะเพิ่มเลือด สี่ร้อย สี่ร้อย แล้วก็เพิ่ม เอช พี ห้าสิบ ค่ะ ทำให้น้องมีเลือดเพิ่มขึ้นมาหน่อยนะคะ ใน จะจะเราจะได้ไม่ไม่โดน แล้วก็เราจะได้ไม่นอนง่ายๆเนาะ โอเคค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นโล่ค่ะ <laughs> โล่นี่ถ้าถ้าสมมติถ้าหลายท่านใส่ใส่ธนูนะ ถ้าใส่ธนูเอ่อ ธนูนะก็จะไม่สามารถใส่โล่ได้นะ แต่ว่าถ้าใส่มีดก็สามารถใส่โล่ได้นะคะ ถ้าใครจะเล่นธนูก็ได้ค่ะ จะดูก็จะ เป็นสีแมงแดงไปเลยค่ะ ธนูธนูสีรูทั่วไปค่ะ ก็ ไม่ต้องบวกอะไร แล้วก็ไม่ต้อง เป็นธนูที่รุนแรงอะไรมากก็ได้ค่ะ แค่มีสี่ สี่รู แล้วก็สามารถใส่การ์ดแมงแดงสี่ใบได้นะคะ แต่อันนี้ก็คือ เอ่อ จะเพิ่ม damage ค่ะ มิมิวก็เลยมีการ์ด drop สี่ใบนะคะ ทำให้เพิ่ม dex ไป Dex ไปสี่นะคะ แล้วก็เพิ่มฮิตไปสิบสองนะคะ โอเคค่ะ ก็อันนี้ก็จะได้ความแรงจาก Dex นะคะ แต่ว่าถ้าจะให้ดีอ่ะใส่การ์ดแมงแดงจะดีกว่าค่ะ เพิ่มโอกาสในการดูด เลือดดูด เอช พี จาก monster นะคะ อ่า มาดูรองเท้านะคะ รองเท้าก็มิมิวก็จะใส่การ์ด alarm ค่ะ ก็คือจะเพิ่มเลือดนะคะ เพิ่มเลือดให้กับน้อง สามร้อย แล้วก็วิทหนึ่งค่ะ จะทำให้น้องนั้น ตายยากมากขึ้น <laughs> ก็คือน้องจะ เอ่อยืนได้นานขึ้นนั่นเองค่ะ ส่วนประดับนะคะ ประดับก็ ก็จะมีเอ่อประดับประดับโกบนะคะ ก็จะเพิ่ม Dex บวกสองนะคะ แล้วก็จะมีประดับ earring ค่ะ ก็จะเพิ่ม Int บวกสองนะคะ ก็จะเพิ่ม status Dex กับ Int ค่ะ ก็คือสายนี้ต้องเน้น Dex กับ Int ให้เยอะๆนะคะ โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วกับ กับ status แล้วก็ skill แล้วก็ของสวมใส่นะคะ ต่อไปเราจะไป test damage กันค่ะ ก็ วันนี้ก็จะ test damage กับเจ้าเข้ใหญ่นะคะ เจ้าเข้ใหญ่ก็จะเป็น monster ที่ ฮิตที่สุดสำหรับ อาชีพนี้นะคะ เพราะว่าเราจะ เข้ใหญ่จะให้เบจะให้ base อี เอ็กซ์ พี กับ Job อี เอ็กซ์ พี เยอะนะคะ เราก็สามารถไปเก็บเลเวลได้ไวขึ้นนั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะเราจะทำการ ทำการไปลองดูนะคะว่า จะ เป็นยังไง แป๊บนึงนะคะ ขอ buff แป๊บนึง โอเคค่ะ เราไปลองกันเลยค่ะ ก่อนที่จะใช้ skill นะคะ อย่าลืมกด skill Improve นะคะ จะเพิ่ม Dex กับ AGI ให้เรานะคะ ป่ะ ไปลอง damage กัน เวลาเราวาง skill นะคะ ให้วางตรง <clears throat> ตรงหน้าของ monster นะคะ เราจะวางตรงหน้าของ monster ให้ monster นั้นวิ่งมาแล้วก็มาเหยียบกับดักของเรานะคะ ก็การวาง trap นี้เราไม่สามารถที่จะวางใต้เท้าได้นะคะนี่เราจะไม่สามารถที่จะวางใต้เท้าได้ นี่เราสามารถวางได้ก็ต่อเมื่อห่างจากตัวเราไปประมาณ สองช่องนะคะ เราก็จะสามารถวางได้ค่ะ แล้วก็ไม่สามารถวางใต้เท้า monster ได้ด้วยนะคะ เราก็จะวางออกได้ประมาณสองช่องค่ะ ระยะสักสองช่องถึงจะวางได้นะคะ ไปไป test damage กันต่อค่ะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับการ test damage ของ skill Trap นะคะ นั่นก็คือ skill Blaze Mine นะคะ skill สายฟ้าหรือว่า skill ธาตุลมนั่นเองนะคะ ก็โอเคค่ะ งั้นก็ขอจบคลิป Hunter สาย Trap แต่เพียงเท่านี้นะคะ หากว่าท่านใดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ท่านใดที่ยังไม่ได้กด subscribe ก็ subscribe ก็ฝากกด subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ